สวัสดีครับ มามาอีกแล้วนะครับ แฟชั่นเสื้อตัวยาวเป็นงานเกาหลี งานญี่ปุ่นรวมๆกันนะครับ เป็นรวมผ้านะครับ ผ้าคอตตอน ผ้าลินิน ผ้าฝ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีอันดับต้นๆของทางร้านนะครับ ขายเองก็ดี ขายส่งก็ดีนะครับ ก่อนจะไปดูตัวอย่างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เราจะมีสินค้าใหม่ๆก็ แล้วก็จะแจ้งเตือนก่อนนะครับไปไปดูตัวอย่างกันนะครับ สินค้าทุกตัวเรารีดให้เรียบร้อยนะครับ รีดให้เรียบร้อยนะครับ ยิงป้ายให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ สินค้าขายดีมากๆครับตัวนี้ ดูตัวแรกเลยนะครับเนี่ยตัวแรกก็ผ้าลินินเลยนะครับเนี่ยลินิน ผ้าลินินก็ไปทำราคาได้นะครับ แยกทำราคาได้นะ ยิงป้ายให้สวยงามนะครับ ยิงป้ายสินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ ขายง่ายง่ายนะครับ ขายง่ายๆโอ้สวยทุกตัวโอ้ตัวนี้อะไรคนนี้เป็นเสื้อคลุมนะครับ นี่เสื้อคลุม สวยจัดสวยจัด อันนี้คือตัวอย่างสินค้านะครับ ตัวอย่างสินค้าที่ เราทำส่งให้ลูกค้านะครับทำส่งให้ลูกค้าแล้วก็ขายเองนะครับ ก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็ผ้าลินินเสื้อคลุม สวย โอ้มีสีขาวด้วย สีขาว สวย สินค้าทุกตัวเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเจอตัวไหนตำหนิเรายินดีเคลมให้นะครับ เรายินดีเคลมให้ นี่เลย สวยๆครับสวยๆ โอ้ตัวนี้อะไรสไลด์สี นี่มัดย้อมสไลด์สี สวยจัดสวยจัด สวยทุกตัวสวยทุกตัว สวยแจ่มๆทุกตัว สินค้าตัวนี้ขายได้ทุกตลาดนะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับ ขายออนไลน์ออฟไลน์ได้หมดนะครับ สินค้าตัวนี้ขายได้ทั้งปีไม่เคยเอานะครับ เราขายกันมาสิบหลายเป็นสิบหลายสิบปีตรงนี้สิบยี่สิบปีแล้วก็ขายในแนวนี้นะครับ ขายได้ตลอดส่งได้ตลอดนะครับ สินค้า ตรงปกทุกตัวนะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้ครับ ตรงปกทุกตัว เพราะสินค้าเราคัดเองคัดเองทุกตัว แต่แฟชั่นทุกตัวนะครับ ผ้าลูกไม้ ไม้สีดำสนิท สวยจัดสวยจัด ผ้าสกอต สกอตสวยฉ่ำๆนะครับสวยฉ่ำๆโอ้นี่ก็ผ้าลินิน อ๋อนี่เป็น แนวสายเดี่ยว ผ้าลินิน สวย ผ้ายีนก็มีครับ แฟชั่น ผ้ายีนสวยๆเลยเนี่ยผ้ายีนนี่ก็ไปทำราคาได้นะครับทุกอย่างเราส่งให้ราคาเดียวทุกตัวนะครับราคาเดียว สวยทุกตัวสวยทุกตัว แฟชั่นทุกตัวนะโอ้เป็นแนวเป็นเสื้อโค้ทนะ สวยงามสวยงาม ลูกไม้ เสื้อคลุมอ๋อนี่เป็นเสื้อคลุมลูกไม้ซีทรูซีทรู สวย ลายสก๊อต ตัวยาวสวยฉ่ำๆ ดูกันไปนะครับนี่คือตัวอย่างครับตัวอย่างที่เราจะส่งให้ลูกค้า ที่เราขายเองด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสวยทุกตัวตรงปกไม่จกตานะครับ แขนกุด สวยทุกตัวสวยทุกตัว สวยมากสวยมาก สวยจัดสวยจัดสวยจัด ดูกันไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆครับนี่คือตัวอย่างที่เราจะส่งให้ลูกค้านะครับ ผ้าสะดุ้งเด้งๆตัวใหญ่ๆก็มีครับ คลาสไซส์คลาแบบคลารุ่นกันไปนะครับเน้นไซส์เอเชียนะครับไซส์เอเชีย S M L X L ก็ประมาณนี้ครับไซส์ ขายง่ายๆนะครับใส่ง่ายๆ เป็นแบบแฟชั่นแฟชั่นทุกตัวแฟชั่นวัยรุ่นใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ดีนะครับ นี่แขนกุด แขนกุดก็สวย โอ้ ลายสก๊อตสวยฉ่ำๆ สวยฉ่ำๆทุกตัว อันนี้ผ้าผ้าฝ้ายนี่ผ้าฝ้าย แบบลาย detail สวยครับนี่ลาย detail ขายได้ทั้งปีครับ ขายได้ทั้งปีไม่มีเอา นี่สีดำสนิทอันนี้ก็เป็นแนวแบบเสื้อโอ้นี่เสื้อคลุมนี่เสื้อคลุม โอ้สวยจัดสวยจัด ลายสก๊อตก็สวย สวยช่ำๆทุกตัวโอ้โหนี่ลายอะไรเนี่ย ลายสดสดมากครับลายสดมากเลย สวยมาก ลายอันนี้คอจีน สวยโอ้สวยมากๆเลยครับสวยมากๆเลยครับ เป็นตัวยาวลายสก๊อต โอ้สวยจัดสวยจัด ผ้ารวมรวมผ้านะครับอันนี้ก็ผ้าจีฟองครับผ้าจีฟอง นี่ก็สวย ผ้าจีฟอง สวยโอ้แบบสวยทุกตัว นี่ก็ผ้าจีฟอง แบบแฟชั่นทุกตัวนะครับแฟชั่นทุกตัวขายง่ายๆขายได้ทุกตลาด สวยจัดสวยจัด สีดำก็สีดำก็ดำสนิทนะครับ ตัวยาวๆ โอ้โหสวยมากสวยมาก นี่ก็ผ้าจีฟอง มีฟองก็มีซับในครับมีซับใน สวย วัยรุ่นใส่ได้นะครับวัยรุ่นใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ดีนะครับ นี่ก็ตัวใหญ่ๆครับใส่ เอ็กซ์ แอล ก็มีนะโอ้โหลาย สวยงามสวยงาม ผ้าชีฟองสวย ทุกตัวสวยทุกตัว ดูตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวรีวิวตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ยเนี่ยเป็นซีทรูข้างล่าง งาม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 จัดงามจัด โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเสื้อตัวยาวเป็นเป็นเดรสนะครับเป็นงานญี่ปุ่นบวกกับงานเกาหลีนะครับ เป็นงานที่เราคัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยสวยทุกตัวนะครับเราส่งให้ทั่วประเทศนะครับใครสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับสินค้ามีส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ